สวัสดีครับพี่ภูมินะครับ คลิปนี้ครับจะมาอธิบายนะครับ เป็นโปรเจกต์ IR Infrared นะครับผมต่อจากส่วนที่แล้วนะครับหรือส่วนนี้ครับนอกจากเราจะสามารถดูสถานะบนหน้าจอ LCD ได้นะครับ ว่ามีรถจอดกี่คันนะครับ เรายังสามารถดูสถานะได้บนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งก็จะมีระบบสมาชิก มีระบบแอดมิน มีระบบพนักงานนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะ add เพิ่ม จำนวนบัตรเพิ่มได้อีกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนโค้ดเพิ่มที่ตัว Arduino แล้วนะครับ คือสามารถที่จะนำรหัสบัตรเนี่ยใส่ลงมาในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เพิ่มบน database ได้เลย แล้วก็สามารถดูสถานะ ของลานจอดได้ด้วยนะครับ ว่าลานจอดสีลานจอดนี้นะครับ ว่ามีสถานะที่ว่างหรือเปล่านะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเพิ่มได้หลายลานจอดนะครับ ก็คือจะเพิ่มได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราดูที่ตัว setting ก่อน ซึ่งผมเป็นแอดมินนะ เราสามารถที่จะ ดูข้อมูลนะครับ แล้วก็เพิ่ม ตัวสมาชิกได้นะครับ อย่างเช่นว่าตอนนี้ผมเพิ่ม ใน A ใน B ใน C ไปนะครับ ซึ่งเป็น 3 นะครับ 4 รหัสยังผิดอยู่นะ ลองดูซิว่าจะทำได้ไหม นี่คือบัตร1นะครับ โอเค ประตูก็จะเปิดนะครับผมแต่ถ้ารถผ่านไปปั๊บ มันก็จะปิดนะครับ นี้ลานสองอันที่2ผมก็เพิ่มไปแล้ว เพิ่มในนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะเปิดปุ๊บ นะเปิดเสียงด้วยนะฮะ ปิด โอเค นี่ก็3เปิดนะครับ ปิดนะครับ ก็ <coughs> เพิ่มได้แล้วก็อนุญาตได้ปิดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาดูส่วนของมอนิเตอร์ลานจอด ซึ่งตัวนี้เราว่างหมดนะครับ ผมจะลองเอาอะไรไปวางนะครับเหมือนรถก็จะพบว่าที่หน้าจอเนี่ย ขึ้น2กับ4แล้ว แล้วก็ อัปเดตแล้วว่าเป็น โดนจองมาแล้วนะครับ ก็คือ parking 1 แล้วก็ parking 4 นะครับ เพราะว่า 1 กับ 4 เนาะ ผมลองออกไปดูสิมันจะอัปเดตให้ผมไหมนะครับ หน้าจอก็จะเป็น1กับ4แล้วนะครับ อันนี้คือ real time อยู่แล้วนะ เพราะว่าต่อกับตัว Arduino นะครับ โอเค ดูซิว่ามันหน้าเว็บไซต์เราจะอัปเดตหรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้จองใช่ไหมฮะ ผมเขียน timer ตั้งไว้ว่าทุกๆ 30 วิให้มีการอัปเดตทีหนึ่งนะครับบนเว็บนะครับ ลองดูครับ โอเคเรียบร้อยแล้วว่างว่างว่างจองนะครับ ก็โอเค นะครับ ทีนี้ด้วยความที่ว่าผมลองจำลองว่าผมเมมไป3บัตร บัตรที่4เนี่ยยังไม่ได้นะ เพราะผมยังไม่ได้ add เข้าไป ดูซิมันจะเปิดได้ไหม แสดงไม่ได้ครับยินเสียงนะครับ มันเปิดไม่ได้นะครับ ทีนี้ ในเราลองเพิ่มสมาชิกดูนะครับ ก็คือเพิ่มไปที่ Account นะครับ แล้วก็ โฟกัสก่อน ที่ดีนะครับ ผมจะแก้ไขตัวรหัส RFID ให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งก็จะต้องมีที่แก้ตรงจุดนี้
4051E 090
นี่คือสมาชิกเรียบร้อยนะครับ เราก็แก้ไขให้ถูกต้องแล้วนะครับ ดูซิว่าบัตรสีนี้จะเปิดได้ไหมเมื่อกี้มันเปิดไม่ติดนะ คราวนี้เราต้องติดแล้วนะครับ โฟกัส เปิดได้แล้วครับ เรียบร้อยครับผม พอเห็นใช่ว่าระบบแอปเพิ่มสมาชิกสามารถทำได้นะครับ ดูสถานะออนไลน์ก็ได้ด้วย ดูประวัติย้อนหลังได้ด้วยนะครับ มี Data Logger บอกได้ด้วยนะครับว่า เข้าออกเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ สามารถที่จะดูได้นะครับ โอเค